สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในแบบที่ชื่อว่าอะไรนะ หาปากกา นี่ไง ปากกาทั้งหมดผมพูดได้91อัน ทับ237อันนะครับทุกคน มีอีเวนต์ด้วยเหรอ เฮ้ย อีเวนต์ ใครแล้วผมไปหาในดินแดนใหม่มาใช่ไหมที่ในหอนาฬิกาแต่ก็ยังหาไม่ครบนะครับทุกคน ยังเหลืออยู่ นี่ ก็ยังเหลืออยู่เยอะเลย ระดับ hard ก็พอมีอยู่นะเอ้ยก็เยอะอยู่นะ ระดับ insane นี่มี1 2 3เอ้ยอันนี้จำได้ไหมทุกคน ที่ผมไปเก็บได้ ระดับ insane นี่ insane ระดับ extreme นี่ยังไม่มีนะครับ แล้วก็มีอันนี้ มาคนละ3อัน โอเค ไปตามหากันเลยทุกคน ในน้ำนี่น่าจะหาไปแล้วนะ กดวิ่งหน่อยสิ มาช่วยหน่อย เอาไปหาตรงไหนกันดีนะ ไอตัวนี้หาไปแล้วจำได้ ที่มันวาร์ปมา ใช่เปล่า ใช่เปล่า เจออะไรอ่ะ เจอยังไง จำไม่ได้ ตัวไหนอ่ะ ชื่อว่าอะไร search ดิ เหม็นมีบอลเลย เอ้ายังไม่เจอ พลาดได้ไงเนี่ย ลืมไปว่ายังไม่เจอเมื่อกี้อุตส่าห์ว่ามาการจะเก็บซะหน่อยโอ้ย อะไรเนี่ยลงไปเก็บแล้วไว้นี่ นึกว่าเคยเก็บแล้ว ตัวที่มัน warp อะ warp รอบ map อะทุกคน โอ๊ย โอเคช่างมันสวัสดีบ้าน ไม่ไปหาเหรอ ไอตรงนี้ไม่รู้ว่าต้องทำไงนะครับตรง marker เนี่ยไอเนี้ย ก็ช่างมันแล้วกัน ผมไม่ได้เล่นนานผมก็จำไม่ค่อยได้นะว่า marker ไหนมันหายไปแล้วบ้าง เคยหาแล้วบ้างหรือว่าไงต้องดูแคตตาล็อกก่อน เขาเรียกว่าแคตตาล็อกหรือว่าอะไรก็ไม่แน่ใจแล้วทุกคนเนี่ยไอเนี่ยเจอไงเจอแล้วไงเนี่ย เกี้ย โอเคหรือว่าเจอแล้วนะทุกคน ได้เปล่าเนี่ย ไม่รู้ I don't know ไป หลุมได้ลงยังน่าจะยังไม่ได้ลงไป อุ้ย โอ้ นี่ไงเจอแล้วหนึ่งอัน เดี๋ยวทำไปหาแล้ว ดีเพื่อน เพื่อนไปหาในบ้านยังเราหาแล้วหมดแล้วมั้งในบ้านหอนาฬิกานี่ไปหาแล้ว เหลือตรงไหนกันที่เราไม่ได้หาสู้ขนมหวานก็ไปหาแล้วแต่ว่าอาจจะไม่หมดวันนี้เพื่อนเพื่อนทำอะไร อ้าวเพื่อนตกเลย เออผมสงสัยอันนี้มันเอายังไงทุกคน เนี่ยไอ้ไหนนะระดับอะไรนะ ไอ้ตัวไหนนี่ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเอายังไงอ่ะทุกคน มันลอยอยู่บนอากาศอ่ะใครจะไปเอาได้ ถามจริง เอ้ย ตกลงมาได้พอดีและอันนี้อะไร เหมือนมันมีอะไรอยู่ ถ้าไม่ตกลงมาผมไม่ได้นะเนี่ยนะบอกก่อนเลย มีต้นไม้ไหนขึ้นได้บ้างครับ มีไหนขึ้นได้ไหมครับอันนี้ขึ้นได้ไหม อันไหนขึ้นได้บ้างไหนต้นไม้อันนี้ไหม โอ้ไม่มีสักอันคิดว่าขึ้นไปแล้วจะแบบ จะว่าไปที่อื่นโอเคไม่มีนะทุกคน หรือว่าเป็นสีขาวหรือเปล่า เสียง เพื่อน ทำไม เสียงอะไร เฮ้ยมีทางไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีทางเข้าทุกคนอู้ มาที่ไหนเนี่ย โอ้ obby อีกแล้วโอ้โหทำไมมันแคบขนาดนี้ โอเค ไปอีกรอบนึงแล้วกัน พอดีมันอยู่ใกล้ก็เลยจะเอาอีกรอบนึง โอ้โนทำไมน้ำมันสีแปลกๆแค่วันนี้ ดีเพื่อน ไม่เห็นมีเพื่อนเลยหวัดดีอะไร งงตัวเองเอ้ยติดอะไรเนี่ยเข้าไปสิ ฟ้า ได้แล้วก็ลงมาลง คือห้ามวิ่งใช่ไหมรู้ละ น่าจะห้ามวิ่งทุกคน แต่เมื่อกี้กระโดดได้วันนี้เพื่อนเพื่อนไปหาด้วยกันเปล่า นี่ตรงนี้เพื่อน ไป ดูสิ เพื่อนมาเลยเพื่อนมาตามมาตามมาตามมา อ่ะ <laughs> เพื่อนตกต่อหน้าเลย คือตรงนี้กระโดดได้อยู่ โอเคจะว่าไงก็แล้วแต่ เพื่อนก็พยายามนะ เสื้อแดง มาอีกแล้วเห็นไหมล่ะดูดิทุกคนไปเราจะไปพร้อมเขาถ้าเราตก เราก็จะเอาไว้ก่อน อันนี้คือรอบสุดท้ายนะถ้าผมตกนะ เพื่อน ขำเพื่อนไม่ไหวอ่ะ กดขำเพื่อนไม่ได้ ตรงนี้ห้ามวิ่ง ลงเห็นไหมทุกคนบอกแล้วมันห้ามวิ่งส่วนตรงนี้ต้องวิ่งหรือเปล่า นี่แล้วตรงนี้ทำไงห้ามวิ่งหรอ ถ้ามาตกตรงนี้นะ ถ้ามาตกตรงนี้คุณปวดมากเลยนะ แล้วนี่วิ่งเลยได้ไหม เอ้ยได้แล้วเย้ ได้แล้ว วู้ โอ้ ในโรงงานนี่ครบยัง น่าจะครบหมดแล้วนะ เหลือไอ้ตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรมันลงได้หรือเปล่า ลง อ้าวลงได้มีปากกาด้วยนี่ไงจรวดแล้วมีปากกานี่เก็บก่อน เอ้ยมาที่ไหนเนี่ย นี่เราอยู่ที่ไหน นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ช่วยผมด้วยผมอยู่ที่ไหนทุกคน เข้าไปในนี้เลย โอ้นั่นไงไอ้นั่น marker เปล่าเห็นอยู่ใกล้ๆนะ ใช่เปล่า marker นี่ไงนี่ marker ใช่ไหม นี่ไง marker เย้ sticker น่าจะมีแค่อันเดียวมั้ง นี่มันที่สวัสดีเพื่อน มันมาได้ไงแล้วนี่มันท่ออะไร ไม่เห็นมองเห็นเลยมันต้องทำไงนี่จะเข้าไปในท่อได้ไม่รู้ทุกคนใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ช่างมัน อันนี้ยากเอาไว้ก่อน เอ้ยอะไรอะป้ายทางลง เฮ้ยเฮ้ย ป้ายทางลงอ่ะ ป้ายทางลงอ่ะ ลงเลย ฮะ ฮะ อยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่ที่ไหน เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะกดเข้าโอ้ รออีกรอบนึงแล้วกันอันเมื่อกี้สงสัยว่าคืออะไรขอรออีกรอบนึง รอมันมาเอ้ยเก็บอันนี้ก่อนลืมเก็บนี่โอเคสเปซอ่ะ อันนั้นอยู่ไหนมาเลยเร็วๆหน่อยผมรีบครับไอตัวเมื่อกี้ที่มันวิ่งเร็วอ่ะ อุ้ยมีหลายอันที่ไปได้อ่ะแต่ผมจะเอามันนั้นก่อนเพราะมันวิ่งมันไม่ได้มาตลอด นี่ไงมาแล้วอ่ะ กดผิด อยู่ไหนเนี่ย สวัสดีเพื่อนเพื่อนรออะไรเพื่อนรอเหมือนกันปะ ไอตัวนั้นไหนตัวฟ้าไม่รู้มันคือ marker อะไรเนี่ย แต่ตอนนี้อยากได้มากเลย ตอนนี้ได้97จะ100แล้วทุกคนดีใจไหม แต่ยังไม่ถึงครึ่งเลย <laughs> ครึ่งของ200ก็คือ100และนี่มัน237เฮ้ยนี่ นี่สวย สวย และไปนี่ไหมเออนี่ โอ้มาที่ไหนเนี่ยเฮ้ย วิ่งได้ไหมเราวิ่งไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าบอกนะโอ้โหเราไปทางไหนเนี่ยโอ้โห ไปถึงนู่นเหรอ ถึงไกลเกิน กระโดดถึงไหมเนี่ย เฮ้ยเออได้อยู่ โอ้ ไม่ ตืด ตืดตืดอะไรล่ะ ไปทุกคนต้องไปใจเย็นอันนี้ มันสูงกว่าพื้นด้วยเห็นไหมมันสูงอะถ้ามันระดับเท่ากันก็พอได้อยู่ อันนี้มันสูงกว่าพื้นอีกอะ อันนี้ถึงไหมถึง ต้องกะระยะด้วยทุกคนเผื่อมันไม่ถึง อันนี้ต้องกระโดดข้ามใช่ไหมใช่ ถ้าโดนคือต้องไปเริ่มใหม่ กระโดด กระโดด โอ้นี่เยอะ ถ้าใครมาแล้วไม่เห็นน่าจะโดนแน่ หมดยังมีอีก มีอีกหมดแล้ว เย้ โอ้ หมดแล้วเหรอได้อยู่ข้างหน้า marker เย้ marker Rainbow Road Rainbow Road คืออะไร เรากลับไปที่เดิมก่อน เห็นมันมีหลายที่ที่ต้องไปดิ ไปไอ้นี่แล้วกันดวงจันทร์ อุ้ย ว้าว เจ้าเจอแล้วนี่ชีส โว้ มีแค่นี้เหรอโอ้มีอันเดียวเอง มีอันเดียวเฮ้ยอันนั้นอะไรเพื่อนขึ้นไปได้ไง เพื่อนขึ้นไปได้ไงอะ มันขึ้นยังไงเพื่อน มีอะไรอยู่ข้างบนหรือเปล่า ไม่รู้ แต่เพื่อนขึ้นไปได้ไงนี่คือสงสัย ต้องกระโดดอ้อม โอ้โหทำไมมันยากจัด เออได้อยู่ได้อยู่ ผมก็ได้นี่ เพื่อนมันมีอะไรข้างบนหรือเปล่า เฮ้ย Among Us เฮ้ย เพื่อนไปตามหา achievement มาเนี่ย จะบอกทุกคนในเกมนี้มันมี achievement ด้วยนะ แต่ทุกคนหลายคนน่าจะรู้แล้วล่ะ มี achievement อันนี้น่าจะเป็น achievement Among Us นะครับ ว่าแต่ตรงนี้มันขึ้นยังไง อ๋อ มันต้องกระโดดอ้อมโอ้โห โอ้โห ไกลเกิน นี่ กระโดดขึ้น นี่ อะไม่ใช่ achievement หรอ อ้าว เจอ marker เฮ้ย sus marker เอาแล้วผมมาอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ้า โอ้ย ทำไมวับมาตรงนี้ ไม่ โอเค เมื่อกี้จะขึ้นไปบนเขามันขึ้นไม่ได้ นี่ขึ้นได้ละ ไอ้ตรงนี้หินนี่เก็บไปแล้วนะ แต่ทุกคนบอกมีอันนึงที่ผมพลาดตรงบนเขาเนี่ย ไม่รู้ว่าไหนนะ อันไหนอ่ะ เอ้ย อันนี้เก็บยัง เก็บแล้ว อันไหนที่พลาดอ่ะ ไม่เห็นมีอันพลาดเลย เข้าได้ไหม ไม่ได้เหรอ ตามแนวมันจะเป็น เอ๊ะ นั่นไงว่าแล้ว ต้องมี โอ้นี่ล่ะ มีเซอะไรมั้งเนี่ย ว้าว โอเคทุกคนครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อ่ะ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอ่ะ ไม่รู้อะ ตรงไหนไม่รู้ จำไม่ได้แล้วทุกคน เมื่อกี้เหมือนเห็น เอ้ย นี่ไง ตรงนี้ เนี่ยมีปากกาอยู่อันนึงทุกคน มีปากกาอยู่อันนึง ไปเก็บอันนี้ก่อน เอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้เก็บยัง โอเคเก็บแล้วนะ จำไม่ค่อยได้เพราะไม่ได้เล่นนานแล้วเกมเนี้ย มันอยู่ตรงไหนนะปากกาเมื่อกี้ เห็นอยู่อันหนึ่งทุกคน เอ้ย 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 สุดท้ายฉันก็เจอแก เรียบร้อย เจอแล้วฮะ มันระดับที่มีเดียมเองอะ ไม่ได้ยากเลย ไม่ได้หายากนะทุกคน นี่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้อ๋อ เอ้ย อยู่ไหนนะ อยู่ไหนอะ ตรงไหนนะ ตรงนี้ไหม นี่เหรอ นี่ใช่ไหม นี่ไงเจอแล้ว Blue Marker เย้ ได้แล้วทุกคน โอเคทุกคน เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ อันนี้เก็บยัง ยังไม่ได้เก็บ เห็นไหมว่าแล้ว เจอพอดี โอเค บ๊ายบาย ไปแล้วครับคลิปนี้ เอ้ย เอ๊ะ ขอดูก่อน เจอกี่อัน 105 โอ้ 105 แล้วนะครับทุกคน โอเค ไป ไปละ